ขอบคุณครับ
พี่กรณ์เอาผักไปลูก
สวัสดีครับ SunitJoTreavel Channel YouTube ครับวันนี้ผมอยู่ที่ร้าน
สามหอยขาดไปหอยนึงลูก
ส้มตำยำเจ๊เล็กนะฮะ
ช่วงนี้หอยแมงภู่ไม่มี
ส้มตำ3 ครกนะครับ
หนูก็เอากุ้งสุกแทนไหมคะได้เป็น100 เดียวหรือไม่ก็สองหอยก็70 บาท
ก็ยังขายดีเหมือนเดิมนะสำหรับเจ๊เล็กนะโอ้โหวันนี้บ่าย
เอา
3 โมงก็
อันนี้ดีกว่าเอาหมึก
ขายแล้วเนาะ
ไอเอาหอยแครงแทนได้ไหม
นะครับ น่าจะขายตั้งแต่บ่าย 2 แล้วนะฮะ
ได้สิคะก็เป็นสองหอยแต่พิเศษแทนไปเป็น101 จ้ะ
จ้ะได้
วันนี้มีแมงดาด้วยสวัสดีครับเจ๊เล็ก
ค่ะ
ครับ
พี่กรณ์โชคดีนะคะ
โอ้
สวัสดีค่ะคุณโจ
สวัสดีครับมีเมนูอะไรต่อไหมครับเนี่ย
จ๋า
มีเมนูอะไรต่อไหม
มีค่ะมี
มีเนาะนะครับ
เดี๋ยวหนูจะลุยให้แล้ว
นี่วันนี้มีนี่ด้วยผมมีอะไรเนี่ยแมงดาตัวประหลาดนะฮะแมงดานะครับ
ค่ะ แล้วก็
นี่บริเวณหน้าร้าน
หมึกเหรอจ๊ะ
นี่ครับโอ้มี
ปลาร้าไม่ปลาร้าคะ
FC ลูกค้าเพียบเลยนะครับนี
ไม่ได้
่
มีเป็นสไตล์เป็นแบบลาบก็น่าทาน
นี่ขนาดโควิดก็ยังขายดีนะครับเนาะ
ค่ะคุณโจ
อ๋อไม่หยุดเลยสักวันเลยเหรอ
ทุกวันพฤหัสค่ะคุณโจ
นี่ขายมา 4-5 ปีเอาเงินไปเก็บไว้ไหนบ้างครับเนี่ย
ค่ะ
ฝังใส่ไหไว้ใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
<laughs>
หนูจะลุยแล้วนะคะ
เจ๊เลยคะมีหมึกไข่ไหมคะ
มีแต่ไข่หมึกลูก
อ๋อมีแต่ไข่หมึก
คือหมึกไข่มันตอนนี้ช่วงนี้มันมีตัวน้อยๆ
อืม
แล้วมันเหมือน บางทีแม่ค้าไม่ได้ทำดีเราอะต้องเสียเวลาทำไงลูก
อ๋อรุ่นนี้ อันนี้รุ่นใหม่นะครับแบบ
เวลามันน้อย
เป็นรุ่นโอเพนนะฮะเขาเรียกว่าเปิดประทุนเนาะ
ไหนนะคุยก่อนอันนี้แยกของอันนี้ทำเลยแยกโอเค เดี๋ยวไหนนะ เดี๋ยวหนูให้น้องหยิบให้นะคะ
ไข่ปลาหมึก แซลมอน
สวัสดีครับ
อยาก
น้อง
กินไข่
อะไรครับมองไม่เห็นหน้าเลยน้องซันนะฮะ
ไข่แมง
น้องซันนี่สีอีสานนะฮะก็
เดี๋ยวไม่พออะไรค่อยเพิ่มก็ได้ค่ะ
เป็นเรื่องไข่แมงดา
<laughs>
นะ
ทันชนันชนอนชแนลนะฮะยังอยู่เหมือนเดิมนะฮะเกาะติดสถานการณ์ที่นี่นะครับทุกวันนะฮะ <laughs>
ไอ้แป๋วเอายำไอ้หอย
ได้ข่าวว่าผ่อนรถหมดแล้วใช่ไหมครับ
ยำสามหอย
ถ่ายคลิปเจ๊เล็กผ่อนรถหมดแล้วใช่ไหม
แต่เหลือสองหอยหมด
<laughs>
เอา
แอบส่องในครกก่อนนะครับ
ค่ะ
70 งวดเลยเหรอ
จ้ะ หนูฟังอยู่
เอายำสามหอยเนี่ยกินที่นี่
จ้ะก็ขาดไปหนึ่งหอยให้หนูเอากุ้งสุกหรือไข่แดงแทนหรือว่าเพิ่มหอยแครงขึ้นมาดีคะ
หอย เพิ่มหอยแครง
ได้จ้ะ
กินนี่ใช่ไหมของกินนี่
จ้าจ้ะ ไม่
จัดจานสวยๆเลยจัดจานสวยๆ
จ้ะเดี๋ยวหนูดูแลให้นะคะ
เจ๊เจ๊คะยำแซลมอนกับไข่หมึกนี่เท่าไหร่คะ
จ้า แซลมอนไข่หมึกจะได้ทำไปแค่150พอเพราะบางครั้งก็ทำ170นะหรือหนูจะผสมอะไรอีกอย่างเป็น200ก็ได้แล้วแต่
นี่นะครับ
ได้ทุกอย่างที่หนูต้องการนะคะ
อือฮึ
นั้นมาส่งไข่แมงดาให้หนูได้ไหมไอ้ถ้วยแรกอ่ะ
ได้สิลูกได้แซลมอนไข่หมึกโอเคได้สิลูกนะ
ใช่หนูอยากกินไข่แมงดาไง
ถ้าผสม 3 อย่างก็คือ200
ใช่ให้เจ๊
ค่ะคือเรื่องของเรื่องมันเป็นบางรายการแต่ว่าหนูจะเอาใจแล้วกันนะคะ
เจ๊ผสมภาษาด้วยต่อแถวลงมาที่ไม่ใส่น้ำปลา
ค่ะ จะแซลมอนไข่หมึกอะนะคะเอาแมงดาด้วย
ใช่แล้วก็ไข่แมงดา
ทั้งกลับบ้านเหมือนกัน
เอ้ยกลับบ้านไม่เอาไข่แมงดา
กลับบ้านไม่ต้องใส่ทานที่นี่ใส่นะคะจ้ะ
สองถ้วย
จ้ะลูกมีละ
แต่ปลาร้า
จ้ะร้านหนึ่งในร้านหนึ่งอะลูกนะ เนี่ยเดี๋ยวหนูจะรีบดูแลแล้ว
อ๋อ เอาอันนี้ใช้พริกสดเหรอครับอ๋อใช้พริกสดนะ
คุณโจมันเป็นไอ้นี่ไงคะ
เหรอ
มันเป็นบางอย่างเนี่ยพี่แท่งหนูอยู่นี่
อ๋อพริกแห้งก็มีเนาะ
ไหนน้องอะ
พยายามรวมทะเล
น้อยนาระวังอะไรปลิวลงของคุณลูกค้านะลูก
นี่วันนี้มี
เจ๊เล็กคะยำรวมทะเลมีอะไรบ้างคะ
สายบัวด้วยนะฮะ สายบัวนะครับ
คุ้มหนูแนะนะหนูไม่พูดดีอย่างเดียวแล้วหลอก
ถ่ายเลยทันชนันถ่ายเลย
ของสดนะคะมีหอยแครงปูม้ากุ้งสดหอยนางรมร้อย
หนูจะไลฟ์สด
โอ้ไลฟ์สดเหรอเอาเลยจัดไป
เดียว ถ้าของสุกค่ะถ้าของสุกได้กุ้งสุกก็ปูหอยแครงเป็น
ไลฟ์ลงเฟซหรือลง YouTube คนดูเยอะไหมช่วงนี้
โอเคเอาสุกนะคะได้
ไลฟ์สด
ไม่เอาดิเอาสุก
อ๋อเริ่มก็ต้องหัดไลฟ์เรื่อยๆเดี๋ยวคนก็ติด
เอารวมใช่ไหมยำรวมทะเล
ได้
ลองดูลองดู
ค่ะ
ใส่ปลาร้าไหม
ไลฟ์แนวไหนแนวนอนแนวนอนเหมือนเดิมแนวนอนดีกว่า
เดี๋ยวอันนี้หนูดูก่อนว่ามีแมงดา
โอ้เจ๋งเลย
แล้วก็มีเพิ่มหนูเมื่อกี้หนูได้ยินเป็นอะไรนะคะ
ขายดีมากเลยฮะ
เพิ่มอ๋อ3หอยทานที่นี่นะคะ
นี่นานาเก่งมากเลยเปิดไฟให้นะฮะ
แล้วก็
ขอบคุณมากเลยฮะนานายังน่ารักเหมือนเดิมนะน้องนานานะ
รวมสุกอีกที่ ปลาร้าไม่ปลาร้านะคะ
ไหนทักทาย FC หน่อยนานา
โอเค
สวัสดีจ้านี่นานานะฮะ
นั่นแหละค่ะ เผ็ดพอดีทั้งหมดนะคะ
ยังน่ารักเหมือนเดิมนะฮะ
จ้ะคุณลูกค้านั่งได้ยินดีเดี๋ยวหนูให้น้องช่วยบริการ
FC มาจากไหนครับเนี่ย
ของพี่ได้ใช่ไหม
อันนี้แก๊งอะไรครับเนี่ย
มาจากป่าเด็งค่ะ
ปลาดังเบซา
ค่ะ
อะไรนะ
ป่าเด็ง
ปลาเด้งอยู่ไหนครับ
ปลาอู
ป่าระอูแถวนี้เองโถอันนี้ชุดอะไรครับชุดเป็นยูนิฟอร์ม
ลูกแล้วก็มีเพิ่มทานที่นี่ด้วย
ปลาเด้งโซนคืออะไรครับ
นะ
รถบิ๊กไบค์
จ้ะลูกก็อันเนี้ยที่ของลูกเนี้ย
อ๋อบิ๊กไบค์โอ้นู่นบิ๊กไบค์นะฮะนี่แก๊งบิ๊กไบค์มาทานวันนี้นะครับโอ้โห
แยกน้ำจากแล้วของลูกมาเป็นพิเศษหอยแครงจ้ะ เดี๋ยวจะได้ดูแลให้ลูก
ปลาเด้งโซนนะฮะ ปั๊บ
นะจะลุยคุณโจ
ลุยเลย นี่นั่นน่ะจัดจานด้วยนะฮะ
ค่ะ คุณโจ
ครับ
ไม่ได้พูดเล่นนะ
ว่าไงครับ
เห็นคุณโจแล้วเจอแล้วขำเลยเดี๋ยวสวัสดีสวยๆอีกรอบ
สวัสดีสวัสดีอีกรอบหนึ่งนะครับ
ทำไมถึงขำไหมคะ
ขำอะไรครับผม
ยังคุยกับคุณซันถึงคุณโจเมื่อกี้เนี่ย
จริงเหรอ
นะคะ
บอกว่านึกว่าผมโดนยำมาแล้วใช่ไหม <laughs> นึกว่าจะเละเป็นโจ๊กที่นวลแล้วใช่ไหม อ๋อผมเดินสายเดิมแล้วนะครับตอนนี้มาสายเดิมแล้วนะฮะสายกินสายเที่ยวนะครับ
สาย
กิน
กลับ
กิน
เที่ยว
บ้านเฮาเจอ
กลับบ้านเราเถอะนะฮะนี่
สายกินสายเที่ยวสายเดียวทั้งปีนะคะ
สายเดียวทั้งปีชุดเดียวใส่เที่ยวใส่นอน
ค่ะ ค่ะ มา
นี่ อันนี้ยังเหมือนเดิมนะยังแซ่บเหมือนเดิมนะฮะ
คุณโจขาในเมื่อคุณโจมา
น้ำยำ
ทุกคนตอนนี้เป็นบรรยากาศตอนนี้
พบหนูยังเป็นคนเดิมทุกอย่างต้องเหมือนเดิมนะคะ
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเจเล็กนี่เสมอต้นเสมอปลายนะครับ
นะคะอันนี้คือไลฟ์สดเลยนะคะทุกคน
ค่ะ
แล้ววันนี้เราก็อยู่กับลุงโจค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ลุงโจกลับ
นะคะ
กลับมาแล้วครับกลับมาแล้วเป็นคนเดิมแล้วครับเป็นคนเดิมแล้วฝากช่องนั้นนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยครับฝากช่อง
มาแล้วนะคะ
FC ของน้องซันด้วยจ้า
หนูต้องฝากช่องกับพี่โจนะ
<laughs>
เดี๋ยวพี่ซันให้แม่สวัสดีหน่อย
นี่ไลฟ์สด
วันนี้ไลฟ์สดนะคะ
อ๋อสวัสดีค่ะ
ไลฟ์สด
แล้วเจ๊เล็กบอกแล้วยังไงคะ อ่า ใครไม่รักคุณโจเจ๊เล็ก อ้อมกอดอ้อมอ้อมเล็กๆเนี่ยค่ะจะรอรับคุณโจเสมอ
<laughs> ครับผมแหมเหมือนกันครับเช่นเดิมนะครับ
อะไรนะน้อยหนาบอกว่าเลี่ยนเหรอ
แหมเราก็อยู่ประจวบด้วยกัน <laughs> แม่นาเขาชอบว่าแม่เหรอ
ชีวิตนะคะ
ค่ะสวัสดี FC ทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ไลฟ์สด
ค่
พี่โจกลับ
<laughs> นี่
ะ
มาแล้วทุกคนพี่โจกลับสู่อ้อมกอดของพวกเราแล้ว
ครับครับ
ของเจ๊เล็กนะคะ
แถวเจเล็ก
<laughs> สวัสดีค่ะ
ยังไงก็กลับมาดูเหมือนเดิมนะครับ
ใครว่างๆเข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะคะ
ค่ะ
กลับมาดูเหมือนเดิมนะครับโอ้มีจัดจานด้วย
เดี๋ยวนะ คุณโจมาให้
ครับ
เลี้ยงน้ำดีกว่า
ยังไม่มีครับวันนี้เพิ่งกินกาแฟเย็นมา
นู่นน่ะแล้วเหรอโอเคโอเคนะ
จ้ายังไม่ต้องครับ ครับ
อยากทานอะไรก็บอกนะคะ
เจเล็กมาเลี้ยงน้ำทุกครั้งเลยนะครับ
เลี้ยงไปเถอะ
สวัสดีพี่โจแห่งบ้านกกอก
สวัสดีครับสวัสดีครับเอาวันนี้ผมออกมานานแล้วครับเกือบเดือนแล้วนะครับไม่ได้อยู่แล้วจ้า
น้อยนา
มาม่าเยอะจ้ามาม่าเยอะ
น้อยนาลูกต้องช่วยแชร์ช่องคุณสันด้วยนะลูก
แชร์ได้ไหมเจสัน
แชร์ได้
ได้เด็กนะ
แชร์เฟซบุ๊กอะไรเขาเรียกอะไร YouTube
ค่ะ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ติดตามเจ๊เล็กมา2 ปีแล้ว ฝากบอกเจ๊เล็กด้วยชอบดูเจ๊เล็กม้าก
โอ ชอบดูตรงไหนเอ่ยชอบดูตอนตำใช่ไหม
ขอบพระคุณนะคะจ้ะ ค่ะ
ขอนแก่นหนาวมาก อยากหนีมาประจวบมาเลยค่ะ
ค่ะน้อยนาลูกดูจานให้แม่หน่อยเด้อ
มาเลยค่ะ
โอ้มีจัดจานจัดจาน
คนเรานะคะ
นี่ทุกคน
ตำธรรมดาเหรอ
จะคุณโจอันนี้ตำหอยแครงไม่ปลาร้าเนี่ยเดี๋ยวจะลุยเลยนะ
อันนี้เหมือนไม่เผ็ดเลยอ่ะ
นี่ตำหอยแครงไม่ปลาร้านะคะทุกคนนี่
ทำไมไม่มีพริกเหรอ
เผ็ดปกติคุณโจมันเป็นพริกสดค่ะ
เหรอ อ๋อเหรอ ดูแล้วมันแบบ
จ้ะ
มันไม่แดงเนาะ
เนี่ยนะคะคนยังไม่เยอะหรอกค่ะนะ
เนาะ
ไป
ส้มตำเจเล็ก
อันนี้แก๊งบิ๊กไบค์มาถล่มร้านเจ๊เล็กนะคะ
คุณซานแพลนกล้องไปนะ
นี่
10ท่านนะคะ
10 <laughs> ท่าน
ทั้งหมด 10 ท่านนะ
นะ
10 ท่านนี่กี่เมนูครับ
คะ
10ท่านครับ10ประมาณ10 รายการ
10 เมนูเลยดูกันยาวๆนะครับ
จะมีแคปบ้างน้อยนา
ดีใจจังพี่โจกลับมาแล้ว
ครับขอบคุณครับ FC เจสันนะครับ
ค่ะ ค่ะ หนูบอกแล้วว่าให้อยู่กับหนูนานๆ คราวนี้ไปนู่นไปนี่ไปนู่นไปนี่
<laughs> ใช่ ใช่
ทีนี้ก็มีคนก็จ้องจะแย่งซีนอยู่
<laughs> ไม่เป็นไรแล้วครับแบ่งๆกันฮะ ค่าผ่อนรถค่าผ่อนรถ <laughs> เออ
หยอกลูกค่ะ
เออ
เรารักกันเราเลยหยอกกันนะคะ
ใช่ ผมก็ต้องผ่อนเหมือนกันครับรถ
จ้ะแต่ถ้าเราไม่หยอกกันเราเหมือนคล้ายๆแอบตึงๆมันก็
อ่าใช่
ต้องมีอะไรแล้วนะไม่กล้ามี
เรายังรักกันเหมือนเดิมครับนี่ครับ
นะคะ
คิดถึงเจ๊เล็กนะคะ โอเคค่ะ
ค่ะ
อืม วันนี้แดดค่อนข้างร้อนนะครับเพราะว่าเจ๊เล็กก็มุงหน้ามุงหลังนะฮะกันแดดนะฮะที่นี่แดดแรงมากครับ
อันนี้ยำไข่หมึก
ยำไข่หมึก
FC จากลาวค่ะ สวัสดีด้วยนะคะ
ค่ะ
ต้องบอกว่าส
พี่โจไปไหน
สบาย
ปป
มา
ต้องบอกว่าสปปลาว
<laughs> สบายดีค่ะ
สบายดี
ค่ะ
ไปไหนมาเหรอครับไปนครพนมครับ
สบายดี
มุกดาหารทางนู้นเหรอครับ
<laughs>
เจ๊เล็กพูดจาเพราะมาก
ขอบพระคุณนะคะ
ครับ พูดเพราะทั้งต่อหน้าและลับหลังใช่ไหมครับ
จริงๆค่ะ
ไปถึงบ้านก็พูดอย่างนี้ใช่ไหมพูดกับแฟนพูดอะไร
ใช่ค่ะหนูจะพูดให้ฟังจริงๆคุณSunitJoเนี่ยนะคะ
อ๋อ
ถึงพี่ซัน
ทาง
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะทางในไลฟ์สดเลยนะคะเราพูดจาดีอยู่แล้ว
ครับ
ต่อหน้าเราก็เรียกคุณโจว่าคุณโจนะคะ
ครับแล้วลับหลังแล้วครับ
ขอบคุณ FC จากเยอรมันด้วยนะคะ
ถ้าเราโมโหหน่อยเราก็เรียกลุงโจนะ
ลุงโจพอโมโหอีกหน่อยนึง
หรือไม่ก็น้อยหนาลืมตัวน้อยหนาเรียกตาโจ
ตาโจ <laughs> โอ้นะนี่
ทำไปได้เนาะ
ไม่เป็นไรครับขอให้ติดชื่อผมไว้แล้วกันเรียกชื่ออะไรก็ได้ครับนี่
โอเค
SunitJoTravel
ครับผม
ทาเวล
Travel เหรอ
นะ แต่เรารักคุณโจ
โอ้นี่
น่ารักทั้งแม่เล็กทั้งคนถ่ายขอบคุณนะคะ
เสมอ
ไข่
100 บาทนะคะ
อันนี้นี่ทุกคนนี่
100 บาท
ยำไข่ปลาหมึกค่ะ
ยำไข่ปลาหมึกนะคะ
ปลาหมึก
ทุกคน100 บาทเท่านั้นค่ะ
จะให้พวกเราไปเล่น ไปตบมุกใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะถ้า FC ท่านใดนะคะ
นี่
สนใจที่จะมาที่ร้านเจเล็กนะคะ ทุกคนนี่ จะอยู่เรียบชายทะเลเลยทุกคน
อะไรอะ
นี่2เมนูแล้วนะครับ
ร้านเจเล็กก็จะอยู่เรียบชายทะเล
ค่ะ เดี๋ยว
ไหนลูกค้านั่งไหน
search หาสะพานสลางวิถีนู่นคือสะพานสลางวิถีนะคะ
อ๋อลูกค้านั่งด้านนู้นนู่น ลูกค้านั่งด้านนู้นนะแก๊
เดี๋ยวนะคุณโจยังไม่ได้ยำสามครกโชว์
งบิ๊กไบค์
สวัสดีคุณปูแคนโดด้วยนะคะ
อ๋อสวัสดีค่ะคุณเอาใจ
คุณเอาใจ
ค่ะค่ะ น้องแซมสวัสดีลูก
สวัสดีครับ
ค่ะ
ดีครับทุกท่าน
ค่ะ
คิดถึงพี่ซันขอบคุณค่ะ
จ้ะ ได้จ้ะ
แล้วก็ไปรู้จักแม่กับแม่
ได้ คุณลูกค้าท่านที่คุณสันสวัสดีเมื่อกี้ในไลฟ์สดนะคะ ท่านนี้แหละค่ะที่ confirm ว่าสั่ง70ได้ปริมาณ200นะคะ ใครดูอยู่นะคะ
ให้เยอะมาก
จะทราบเลยว่าเป็นลูกค้าท่านนี้นะคะ หอยแครง
ขอบคุณยำชุดละ500จากเจ๊เล็กทำให้ได้กล่องกลับมาใส่กับข้าวอีก
ค่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
มีเป็นพวกข้าวโพดมะม่วงผลไม้
ค่ะ ผลไม้ไหมลูกจ๋า
วันนี้ไม่มีไหลบัวนะ
มีเป็นสายลูก
สายบัว
น้องแฟมเดี๋ยวเอาเป็นในนี่กัน
อ๋อนี่ก้ามปู
คอมเมนต์ไหนที่ซันอ่านไม่ทันนะคะ
เป็น
ต้องขอโทษด้วยนะคะ
คุณโจคะอันนี้เรียกว่าทะเลสุก
ทะเลสุกครับ
ลาบปูกุ้งสุกหอยแครงนะคะ
หายไปนาน
ไปมาสองรอบแล้ว
ลืมชื่อเมนู
จ้ะทะเลสุกร้าเดี๋ยวนี้ตรงนี้จะทำแครงร้าขอบพระคุณนะคะ
อร่อยมาก พี่โจมี FC ถามใครฆ่าชมพู่
อันนั้นยังไม่ทราบนะประเด็นนั้นนะครับ ผมไปอยู่ตั้งนานผมยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับเชิญลงมันสั่งได้เลยนะครับนี่ฮะ
คุณแม่สวัสดีค่ะ
น้องน้อยหน่ารอบหน้าเอาขนมไปฝากนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณนะคะ
จากพี่ปาย
อ๋อคุณไป500สวัสดีค่ะ คุณไปจะเกิดวันเดียวตรงกับวันที่เดียวกับเจเล็กนะคะ
สวัสดีครับเชิญมาสั่งได้ครับสั่งก่อนได้ก่อนนะครับ
พี่ซันไม่เห็นไปถ่ายเจ๊ตอกแจ๊กเลยเดี๋ยวให้หมดโควิดก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเริ่มเดินทางแล้วนะ
ค่ะ
เคยไปด้วยเหรอ
คะ ไม่เคย
ค่ะ
อ๋อ
เคยแต่ไปกินแล้วก็ไลฟ์สด
เขายังขายอยู่เนาะปกติใช่ไหม
ใช่
ขายค่ะ
อ๋อ ผมก็ไม่ได้ไปนานแล้ว
อันนี้ทะเล
นี่นะครับ นี่จัดจานจัดจาน
ไม่คนไม่ล้นไม่ล้นอะไรเราก็มีเวลาเอาใจกันนะคะ
ครับ
น้อยหน่าสนใจลงประกวดมิสแกรนด์ไหมเจ๊เล็กอนุญาตไหม
<laughs>
เอาความจริงมาพูดกันเลยไหมคะในไลฟ์สดนี้นะนะ
ครับครับว่าไงครับ
คือน้องกลัวโด่งดังแล้วเดี๋ยวจะต้อง โอ๊ย
<laughs>
กลัวจะต้องห่างจากอ้อมอกของคุณแม่ไปนะคะ
อ๋อเหรอเดี๋ยวเข้าสู่วงการใช่ไหม
ค่ะน้องก็เลยตัดสินใจไม่ไปเลย
อืม <laughs> อ้าวไม่แน่นะอาจจะได้นะ <laughs>
เข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะคะทุกคน
เดี๋ยวคุณโจน้องตันแม่เดินไปหาลูก
นี่อันนี้รวมทะเลสุกนะคะทุกคน
มาโชว์หน่อยมาโชว์ FC หน่อย
รวมเลสุกปลาร้านะคะเนี่ยร้อย
รวมเลยสุกมานะ
น่ารักทั้งนั้นเลยทุกคนขอบคุณ
เดียว
100นะฮะ
ค่ะ
นะคะ
เอาวางเลยครับวางเลยก็ได้ถ้าจะให้โชว์ก็วางเลยจ้ะ
นี่ทุกคน
ลืม
นี่ นี่คือหนึ่งเมนู
มาทุกคนรวมทะเลสุกนี่ก็จะมีหอยแครงก้ามปูแกะแล้ว
อันนี้ร้อยเดียวเหรอน้องซัน
ค่ะคุณโจ
ก็กุ้งสุกนะคะ100 บาทเท่านั้น
ร้อยเดียว
ร้อยเดียว
ค่ะ
ร้อยเดียวแล้วทำไม
ร้อยเดียวก็
เสี่ยวได
น่ามุกนี้มุกใครเอ่ยนะฮะ
้ โอ้พี่โจ
<laughs> ร้อยเดียวก็เลี้ยวกลับก็ได้นะฮะ
อันนี้นะคะเข้าตำราเพลงนี้เลยค่ะกลับมานะ
กลับมา
ไม่ใช่กลับมาคนดีนะกลับมาทำไม
<laughs> กลับมาไม่มีที่ไป <laughs> ได้ข่าวว่าปักหลงปักหลักแล้วก็ช่องไหนก็มาอีกแถวนี้
เดี๋ยว กลับมา
ปักหลัก ปักหลักแล้วก็คนอะไรนะชากลางลาวใช่ไหมเข้ามาไหม
ใช่ค่ะ
เจ๊เล็กระวังครกแตกนะคะ
มา ค่ะ
นี่ ก่อนเสิร์ฟมาโชว์ด้วยนะ
เดี๋ยวหนูเอาไปให้ใกล้ๆนะคะ
เดี๋ยว FC จะได้สั่งเมนูถูกชื่อเมนู
คือยำหอยแครงนะคะทุกคน
70 บาทนะคะ
อันนี้ชื่อเมนูอะไรครับยำหอยแครง
ใส่แครงปลาร้า
ยำหอยแครงนะครับ
คุณสักกลินไปไหนเดี๋ยวโทรปลุกนะ
เอาละครับ
ค่ะ
ยำหอยแครงจ้า
แต่3 ครกเนี่ยเด็ดหมดแล้วนะ จะทำดู
แล้วตอนนี้ไม่มีควงคกควงสากอะไรไม่มีแล้ว
แม่เดี๋ยวจะทำให้ดูแล้วนะคะ
อ๋อ ล้างครกก่อน
เพราะว่าเมื่อกี้คือเหมือนกับแต่ละรายการไม่เหมือนกันนะคะ
FC เจ๊เล็กน้อยหน่าคุณซันน้องฟุกคุณโจ
อืม
ดอนเมืองค่ะขอบคุณนะคะ
สวัสดีครับ
มันม่วงไปนี่ได้ปะ
น้อยหนารับออเดอร์นะฮะ ยิ้ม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 
ฟังคิดถึง
พี่ซันโชว์หน้าหน่อยสิพี่ซันหน้าสด
อันนั้นคิ้วจริงหรือคิ้วปลอมเขานั่นน่ะ
ไม่กล้าโชว์นะคะ
ปิงค่ะ
คิ้วจริงเหรออ๋อ
ปิง
อ๋อปิงเกาะนึกว่า <laughs> นึกว่าอะไรมันดำขนาดนั้น
วันนี้คิ้วแม่มี2แฉกแล้วทุกคน
สองเลยค่ะ
เขาบอกไม่ใช่คิ้วปิงปิงไปเกาะ
<laughs> 2 หาง
คิ้วนะสองแขกอ่ะอย่าให้เป็น
ทุกคนคะหมูปลาร้ามาแล้วค่ะ
คุณโจ
ให้ลิ้นสองแฉกใช่ไหม
ไปฟังหนู นะในไลฟ์สดนี่แหละตอนนี้เขาฮิตกันนี่
เรื่องอะไรครับ
หมูปลาร้าหมูปลาร้ามา
เขาฮิตหมูปลาร้า
เอ้าของใครอะเจ้าไหนอะ
แล้วนะคะต้องการหมู
นี่ละมาใหม่แล้ว
อ๋อมาใหม่เหรอ
เด็กหนูเอง
อ๋อเด็กเจเล็กเหรอ
จ้ะ เด็กใครไม่รู้
ไม่ใช่เด็กเจซันเหรอ
โอ้โหรู้ว่า
นี่ครับบรรยากาศสนุกสนานเหมือนเดิมนะครับนี่ขนาดตอนนี้ยังไม่ค่อยมีคน
เจ๊เล็กทำโทษลุงโจเลยให้กินพริกสัก100 เม็ด
ได้เลยจ้า2 เมตรก็แย่แล้ว
โจ คุณโจกับคุณซันไปชิมโชว์กันไหมล่ะ
โอ้ยังก่อนก็ได้ครับ
นะ
จะถ่ายก่อน
จ้ะ
เดี๋ยวรอกล้องใหม่จะชิมโชว์สั่งไปแล้ว S21 Ultra นะฮะ
อ๋อ
นี่สั่งไปแล้ว2เครื่องนะครับ
จะสั่งหมูปลาร้าต้องทำยังไงคะพี่ซัน
หนูนี่
ทำไงดีไหมล่ะ ชอบดูช่องพี่ซันมากๆเลยขอบคุณค่ะ
อัน ที่ทานนี่หรือกลับบ้านนะต้องคุยให้เข้าใจ
เราจะไม่พูดถึงนะคะเราจะไม่พูดถึง
น้องแฟมแป๊บเดียวนะลูกฮะลูกจ๋า
ได้ค่ะ
น้อยหนาอันทานที่นี่ใช่ไหมลูก
พี่ซันถ้าไปเที่ยวจะได้กินหมูสะเต๊ะเขาไหมตอนนี้คุณแม่ป่วยอยู่นะคะ
โอเค
เพราะว่าคนทำน้ำจิ้มก็คือแม่นะ
น้อยหนา มันก็ทยอยไปเนี่ยลูกเข้าใจแม่ไหม อืม
อย่าทะเลาะกันฮะอย่าทะเลาะกันนะฮะ
คืออย่างนี้
วันนี้อันนี้ไลฟ์สดอยู่ฮะทะเลาะกันก็ตัดไม่ได้นะครับ
เราเก็บย่อยๆไปก่อน จ้ะ
<laughs> 3ครกแล้ว
จ้ะ นาจานเป
ขอบคุณค่ะ
สองใบ
ขอบคุณมากนะคะคุณพรชนันนะคะส้มตำนะคะ
หูจานเปด้วย
เอาเปออกมาสองใบ
เป2ใบนั่นนะ
พี่ซันไลฟ์สดโชว์หน้าหน่อยสิคะไม่ได้ค่ะหน้าสดเหมือนศพเลยค่ะ
<laughs> ก็โชว์ให้เขาดูหน่อยเถอะเป็นไรไม่เล่า
ถ่ายในครกให้ดูหน่อยนี่
ซูม
พี่กายสวัสดีครับ
ค่ะ
พี่ซันหันไป
โอ้โห
มี FC ถามว่าถ้าอยากกินหมูปลาร้าต้องทำยังไง น่า
ก็มาซื้อได้เลย เอาบ้านเลขที่มา
อืม
กุญแจห้องเลยดิฟ้า
อ๋อ กุญแจห้องเลยเหรอ แล้วแฟนคุณเมื่อกี้ถ่ายคลิปอยู่ไปไหนแล้วล่ะ เขาจะยอมไหมล่ะ
เจห้องโถ ต้องให้เขาไปเคลียร์ใจก่อน
ได้ครับ
เสียงเหมือนพี่โจอยู่ด้วยใช่ไหมคะใช่ค่ะ
นี่ ใช่ครับสวัสดี FC เจสันด้วยครับ
ไม้นาเรื่องของเรื่อง
ขอให้แม่หายป่วยไวๆขอบคุณมากนะคะ
ไม้นาที่ว่าอันนี้ได้ช้าคือแม่อาจจะเคลียร์ย่อยๆให้ไปก่อนรู้เข้าใจแม่ไหม จานละ200 บาทนะคะ เราจะทำครกล้าหนึ่งไม่ร้าหนึ่งนะคะ
ฝากบอกเจ๊เล็กด้วยว่านำแต่สิ่งดีๆมาให้ลูกค้าแถม
อือฮะ
ค่ะขอบพระคุณนะคะ
อะไรวะอ่านไม่ทันขอโทษนะคะ
อะไรวะ คุณซะคุณโจ
อ่านเพราะๆนะครับไลฟ์สดนะฮะ
เนาะ
<laughs>
คุณซันคุณโจก็ต้องแนะนำน้องใหม่หน่อยนะคะน้องประสบการณ์ยังน้อยค่ะ
ครับ ประสบการณ์ยังน้อยนะฮะ
พี่ซันเรียนสูตรน้ำจิ้มหมูสะเต๊ะจากแม่เลย
จ้า
พอทำแล้วมันก็ไม่เหมือนนะคะ
<laughs>
โอ้โห มันแจ้มากมึง
มันจึ้งมากแม่
จึ้งมากแม่โอ้โห อันนี้ต้องไปทำแล้วตบมุกด้วย ทำเสียงป๊อกแป๊กป๊อก
อันนี้แซลมอนไข่หมึก ไข่แมงดา
เฮ้ย
พี่
นะคะ
จึ้ง
โจลุงพลเรียกกลับบ้านกกอกด่วน
อ๋อ พอดีช่วงนี้ไม่ว่างฮะ ลาออกแล้วครับผม
พี่แป๊บแป๊บเดียวนะลูกนะ
ช่วงนี้ผมลาออก
อันนี้ จานเท่าไหร่คะแม่
200
200 บาทนะคะ
โอ
นะใครอยากได้ในไลฟ์สดมาแจ้งนะคะ
้ น่ากินอ่ะ
นี่มีไข่หมึก
น่ากินอ่ะ
ขอโทษนะคะ
แซลมอนแล้วก็
นี่
ไข่แมงดานะคะทุกคน
จ้ะ ตามหลักแค่ไข่หมึกกับแซลมอนบางทีเราก็ขาย
มาดูตรงนี้มาดู
นี่
105 107
200 บาท
นะพอคุณลูกค้าทานเยอะมากคุณลูกค้าบอกว่าเพิ่มอะไรอีกอย่าง
ไปครกนูน
เจ๊เล็กก็บอกว่าเพิ่มอะไรอีกอย่างแต่คิดไป200พอคุณลูกค้าจะเพิ่มแมงดาเจ๊เล็กก็เลยหยวนนะคะ มาบอกได้เลยว่ามาจากไลฟ์สดคุณซันมาจากช่องคุณโจนะคะ ขายให้
นั่น
อ๋อ
2 จาน 200นะคะ
200 นะคะ
ปกติ100 บาท
เอ้ย 2จานจานละ 200 บาทนะคะ
มัน 200 กว่าๆหน่อยให้มาฟังแม่อันนี้ล้าอันนี้ไม่ล้าคุณลูกค้าทราบเลย
<laughs> อ่า
นะ
น่ะสองทีสองทีนั่นน่ะ
หาพี่โจหน่อย่สิลูก้
นี โอ
เรียกพี่โจเจ๊เล็กปิดกี่ทุ่มอะคะวันนี้จะไป
ยังน่ากินเหมือนเดิมนะ ทำไมถึงร้านนี้เขาถึงทำของน่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะ
อ๋อวันนี้
ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ โอ้โห
น่าจะ
สดๆจากทะเล
ปิดจริงๆเลยค่ะ2 ทุ่มแล้วค่ะเลิกยำ2 ทุ่มกว่า
ร้านเจเล็กจะตั้งร้านเสร็จประมาณบ่าย
แต่ว่า
2 โมงพร้อมขายแล้วนะคะทุกคนปิดก็จะ2
เหรอ
ทุ่มนะคะทุกคน
แต่ประมาณ5 โมง5 โมงครึ่งอ่ะจะได้พูดตรงๆเลยนะคะ
คิวจะเยอะ
ของเริ่มทยอยหมดคุณโจ
อ๋อครับ
อ๋อได้สิลูก
อันนี้ FC
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ
ถามนะพี่โจ
ครับผม
ลุง